น้ำจิ้มฉัน มาพี่น้องมากินเลือดแปลง เลือดแปลงอยู่ทุ่งนาจ้า มาเล่นกับสาวเฉิมกับนายหูดำ เบิ่ง
ปามเด้อก็ไปหามใส่ต้นนั่นนี่
อืม มา
เงาไว้ถึงพุ่นเด้ล่างป่าไปไว้พุ่นเอาน้อยต้นเนาะ
เอาไว้พุ่นเคยต้นไว้โฮมพุ่น
ไปน้ำรถอีมอกกันละ
อืม
ขึ้นไหนกันได้ซ้ำเก่า
กินได้แต่ของอ่อนๆนี่แหละพี่น้องช่วงนี้ ของแข็งกินบ่ได้ ของแข็งกินเนาะเฉิมเนาะ งดของแข็ง
ทางนี้มาของแข็งอยู่เด้อ
อันนี้แบบ ซื้อมาใหม่เลยนี่ติดใจหลายเพิ่นว่าเขาเฉิม
เบื่อป่ะ
อืม
โบราณ
อืม
ปลานั่นเขาตายเหมือนไอ้ต้น
อืม
ปลาสูตรนี่
ตายไปแล้ว
แต่ว่าก็มีอยู่ดิล่ะสามสี่ตัวอยู่ดิล่ะ
พุ่นปะคอน
อ่ะมาพี่น้อง
มีบ่
อือหือ
มันมีแน่เนาะ มีปลาคออยู่ติ
มีอยู่กำลังผ้านี่
ข้อยก็ว่าจะไปซื้อกับสาวมวยข้อยก็ลืมเลย
ข้างหุ่นยังไม่ได้จักจาง
เนี่ยอย่าจมให้กัน
โอ้ยไปแต่แซ่บจงไม่กินน้ำเลยนะจ้า
อืม
ตอนนี้นายังบ่ซวยกันเลยยังบ่เข่ากล้องน้ำดอก
เออแล้วเฮ็ดนี่ให้ เฮ็ดนี่ให้เฮ็ดเดียวให้ บ่แปลงว่า <laughs> บ่แปลง
อย่าเพิ่งเว้าครับ
อือหือ
เก็บมีก้อนเขา มีเขาละ บายละเยี่ยงทำ
เดี๋ยวทำละเฮียมาทำละ
ยังทำในบ้านทำ
ไม่ยากจะตั้งไว้ที่เล่นใบสุดแบบ ก็บ่ซื้อไปสะดุ้งนะ สะดุ้งเขาเก็บมวยผู้ละอันนะ
ไม่อยากลงไปยกให้กิน
อืมพี่น้องเอ้ย
ต้องลงไปเหยียบเหยียบเหยียบอยู่ฟังผู้ใด
แซ่บ
บ่ข้ามไปต้องตายมัน
อืม
บ่ติดสะดุ้งยังไง
มันไม่ได้ใส่ มันไงเป็นรอแล้วมัน เอาเอาผักบุ้งใส่ในหม้อไปเลยไป
อืม
เออเออ
อืม อร่อยมาก มาเด้อเสริมเด้อ
เอาก่อนเลยค่ะ
อืม
อืมครบดีอ่ะ
อ่ะฉันลืมถามไอ้ต้นกินหนูป่ะเนี่ย
กิน
บ่
กินกินเบิดละเมียบ่พากินบ่เพราะว่าเมียบ่เฮ็ดให้กินก็เลยบ่ได้กิน
เมียเฮ็ดหยัง
อะไรก็เลย
เมียเฮ็ดหยังบ่เป็นจังซี่
อืม
โย่ดูเยอะ
อยากกินแตะไคร้
ก็เป็นตะไคร้
ใครก็ไม่ใช่ใหม่ไว้ก็
อืม
สูตรหูแหล่ดินะไข่ก็เลย
อืม
ชาติน้อยเนาะชาติเออเจนี่
กินกันเฮ็ดกินไม่สำคัญ
เออเนาะอืมสบาย
ว่านี่มันมันตัดขากัน
ฉันว่าเธอสบายดีจริง
แต่ว่าอยากให้ใหม่กันไปบ้านย่าฉันจะแกงให้กินสลัด
อืมสบายดีแล้ว
เพราะว่าฉันข้าวที่กินฉันเห็นฉันไปที่บ้านแต่นั่นน่ะต้มผักต้มไข่อย่างสุดให้สู้คนกินเบิดน่ะ
อืม
ไม่ใช่รสดีใส่ปลาแดกเข้าไปนี่นัวแซ่บเพราะว่าฉันข้าวนะ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดติ
อืม
ก็เลยโชคดีไปใส่หน่อไม้ด้วยหม้อ เดี๋ยวนี่มาดู
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีร้านนี้น่ะ
แซ่บคัก
ได้ซีมล่ะ
นั่นไปบอกนั่นไปบอกให้เราฟัง เรายิ้มมาสั่น
หึ
นั่นไปบอกเราฟังเมื่อเช้าเนาะ
แล้วดีใจ
อืม
แล้วแถมบ่
หืม แถมถั่วนี่ดิ
เฮ็ดหยังแล้วบ่
แถมผักนี่ดิ
แล้วเราฟังเด้อ
อืม
เราฟังแล้วยังบ่แถมอยู่
อืมพี่น้อง นี่เด้อเสริมเข่าอีกละ เข่ากกแขวละ
เออ
อืม อืมพี่น้อง ได้ใส่อัวมาฝากสาวเฉิมพุ่นน่ะ
เราเสริมอยากใส่อ้ว
เพิ่นอยากกินหลายพุ่นน่ะอืม
อืม
ที่ไหนทำวะ อืม
ไส้อั่วนะคะ
เป็นตัวไหน
เออ
เดี๋ยวรอติดตามกับ
เออ
ช่องสาวเสริม <laughs> สาวเสริมว่าซั่นสาวเฉิมเด้อค่ะพี่น้อง
พามาเก็บป่า
อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องปวดละ ปวดมาแล้วกินได้อันเดียวเนี่ย อืม อยู่กลางทุ่งนาเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ป้าดบรรยากาศ ยังแบบดีเลยพี่น้อง
ป่าอัน
อืม
ป่าสูตรต้องแรงแรงก็หันตายมันล่ะ เออ บ่ซุ่มปลานี่สิได้เอามื้อนี้ล่ะ
อืม
อันนี้เห็นบ่ ตามเลย เอากินข้าวอิ่มเนี่ยเอาเครื่องไปตั้งก่อน